เขาเขาไปคุยกับกนกมาเมื่อกี้
คิงเอาปืนฉีดน้ำมาดิ คิง
เอ้ยเอ้ย ได้เพื่อนอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนเนี่ย
มึงใส่คนละชิ้น มึงใส่คนละชิ้นมันจะได้จำกันได้เพื่อน
เอาปืนฉีดน้ำมาดิ
มึงอย่าใส่นะเอ้ยมึง
วันเนี้ยช็อปขาวชุบกันทุกคนนะ
ไม่ ไม่ไม่
ช็อปขาวปุ๊บมึงชุบกันทุกคนแค่นั้นแหละไม่ต้องรอของ
โอเคโอเค
ไอตีเอามาให้กูถอดตี
มึงเจอชุด
แล้วมึงก็เก็บไว้ที่ตัวมึง
ทุกคนเลย
แอดมินเขาเข้มช่วงนี้ไอ้เหี้ยถอดก่อน
วันละแวง
ขอขอแต่งตัวปันๆก่อน
วันละแวง วันละแวง
เฮ้ยใครวะเนี่ยหน้าเขาเหมือนคิงอ่ะ
เอ้ยพี่คิงปะเนี่ย
ไอคิงสอง
พี่คิงเวอร์ชันแก่
ไอ้คิงยังไม่ถอดเลยเพื่อน
มันไปเปลี่ยนชุดมาไม่รู้ใครเนี่ย
เหมือนพี่คิงจัดอ่ะ
คิงถอดยังเพื่อน
เอากระหนกก่อนนะเอากระหนกก่อนนะ
อันนี้อันนี้ใครเนี่ย
อะไรก่อนกันแน่เนี่ยพี่
กระหนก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 
ไม่ไม่กูถามว่าอันนี้ใครเนี่ย
ไม่รู้ให้มันถอดรองเท้าดิกูไม่คุ้นหน้ามันเลย
กระหนกกับ
หน้ามันแก่อยู่
กันเลย
ยืนมาไม้หรือแปมอ
เออเขาไม่ใส่ครับตีนี่มั้ง
จะเป็นราชาช็อตมา
ใครจะเป็นราชา
ยัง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 
มันก็ต้องอินอยู่แล้วป่ะ
รอรอเขาเดินมาหาเราเราไม่ต้องไปหาเขา
ก็ต้องอินอยู่แล้วป่ะ
ใส่มาใส่มา
ใส่แล้วพี่ใส่แล้ว
ใส่เลยสวย
มันก็ต้องอินอยู่แล้วป่ะ
พี่เธอมัดอยู่ช็อปปีหนึ่งมาผมเลยพี่ เขาตีกันแล้วว่ะ
เอาเลย
รอ
เฮ้ยมันมาใส่
รอเว้ยรอรอเขาเล่นฝั่งนู้นรอรอก่อนใจเย็น ไปเว้ยไป
ฟังก่อนฟังก่อน เล่นแค่ฝั่งนี้เล่นแค่ฝั่งนี้ไปไปกระหนกเนี่ย
ไปไปไปเอาเอา
เอาไงเอากันเป็นไรปะเราลูกผู้ชายทั้งนั้นจะเป็ ยังไงก็เป็นกันจะไปมา ตีรันฟันแทงคือคนจริงเราวัวกับจริงทั้งแกงเคยมาแรงแรงเราไปแรงจะไปมา
โอ้โหโดนหัวได้ไงงง เอ้า
หนังสือหนังหาตำราเรียนมันคืออะไรไม่รู้ไม่มีเวลาชำเลืองดูจะไปละ พ่อแม่พี่น้องจะเป็นไงไม่ต้องใส่ใจทั้งนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาไม่ประกันจะไปละ ตกลงไหม
เล่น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 เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกู
ตกลงไหม สู้ตายแบบควายเป็นลูกผู้ชายมามาเสียแรงเกิดกันมา ลากกันให้ไปตายไม่รู้อะไรนะ
จ้าเว้ย
มีแต่แตงกวาก็เอาแต่เย่เย่เย่
ตาย เดียวพอ ชุบ ชุบเรียบร้อย
เฮ้ยพี่
ไปไล่บีตัวที่มันไม่ค่อยมีของก่อนเลย โอ้ โอ้จูบ เออจูบ นี่ไง โมให้ดูครับ จูบนะ
ปล่อยปล่อยพี่ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้โห
พี่ชาย
ขอโทษ
อีโมใครก็ได้อีโมคนนึง หัวแดงจะตายแล้ว
พูดปกติไม่คิดว่าไม่อยู่กับพวก อย่าแค่อย่ารู้ว่าแต่ที่นี่เป็นสิ่งสูงจะไม่จำยอมแพ้จะไม่เคยอ่อนแอ
ไปไล่เก็บเนื้อตัวไล่เก็บเนื้อตัวรวมกันรวมกัน
เฮ้ยช่วยช่วยช่วย ตายชุบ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 ดิ โดนโอ้ย สวยน้อง ตายเนาะ รู้มาไงวะน่ะ เก็บเก็บ
หน่อยคิง
หัวขาวจะตายแล้ว ชุบชุบไปหนี ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยโทษ
ยิ้มนะยิ้มให้กันแต่ข้างในคิด ดูเป็นมิตรไมตรีแต่ไม่จริงใจ มองดูตัวเราเองเรายังสำนึก ว่าลึกๆไม่อยากด้อยน้อยหน้าใคร ผู้คนแข่งขันแย่งชิงกันทุกอย่างทุกวิธีทุกทางเพื่อให้ได้มา
คิดว่าอีโมได้เหรอ
เรายินยอมให้ไปกลายเป็นฝ่ายแพ้เราเพื่อแพ้น้ำใจกลายเป็นเหยื่อเขาเลิกวางใจระวังมองในแง่ร้ายป้องกันไว้ก่อนภัยมาถึงตัวเรา ผู้คนวันนี้เยอะเย้ยคอยถากทางใครล้มพลาดพลั้งเหยียบกันขึ้นไป ว่าระแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอว่าระแวง โรคประสาทใช่ไหมหมอว่าระแวง รักษาได้ใช่ไหมหมอว่าระแวง กลัวว่าหมอจะเลี้ยงไข้ไม่หายขาด ทำงานดีคำชมรับรางวัลไป หลงภูมิใจที่จริงเป็นแค่เพียงแผนมีประโยชน์ยังไงใครก็ห่วงหาพอสิ่งไร้คุณค่าคนไม่มาแทน ผู้คนตักตวงประโยชน์ของตนหว่านพืชไม่หวังผลมีที่ไหน ว่าระแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอว่าระแวง โรคประสาทใช่ไหมหมอ ว่าระแวง รักษาได้ใช่ไหมหมอ ว่าระแวง กลัวว่าหมอจะเลี้ยงไข้ไม่หายขาด